มามาต่อยบักม่วงนำกันพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งปูไทยต่อยบักม่วง
มันบ่มีงาม
<laughs>
อืม มันมีไปสิ
นั่นเด้นี่นี่ทางใต้นี่คือบ่ฟาดเอาโลด หน่วยทางใต้น่ะ
ไปจังเลยสองเลยมันบอกเลยพอแล้ว
จะไปกินส้ม
ผมบ่
คืออยากส้ม คืออยากกินแก้วแก้วเกลือพริกเกลือเด้
หน่อย
พี่น้องมามาต่อยบักม่วงไปกินส้มเฮา อืม
นะ
ต่อยบักม่วงไปกินส้ม โอ้ยอย่าไปยืนมือขัดหลังอยู่หันหลาย มาพี่
นี่บ่
พี่ผู้ไทยทางพี่ทางพี่ เออฟาดเอาโลดนั่น เอาไปกินบ่เนาะ บักม่วงก็อยู่ทางใต้ เอ้ย
ต้องนำปลามัน มันมาปลาเขา
ว่าคือเลิกแท้ลูก
ไม่เอา
เอาคือบ่ฟาดลงอีกนั่นหน่วยนั่น
เนี่ย นี่เดี๋ยว
อีกจักหน่วยแหน่
ไปเบิ่ง
ฟาดก็ฟาดลงสาไว้ล่ะ ได้แล้ว ได้แล้วบักม่วง น้องน้องอย่าลงมาดิ อ่ะดึงกับแม่ก่อนดึงแม่
ฮัลโหล
สไลเดอร์
มามามา
เกี่ยวว่าสไลเดอร์ไปไป
ไป
ไปขึ้นไปสไลเดอร์อีหยังอยู่นี่
ทำเลย เสียเลย
อาจมดากขึ้น
พ่อ เอาทางข้อลงบ่
จมดากขึ้น
ยังไง
เขางามพอดี
เอาเอาเอา
เอาไปใส่ล้ออึ๊บ
นั่งแบบนี้
อ่ะโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็วไป ไปไป นี่เราก็ได้อยู่ ลงมาทง ลงมาทงกับมีแนวใดอยู่เนาะ ไอ้บอกอ่ะ แต่ว่าจะจังหน่วยค่ะ
สอง
สองหน่วย คุณน่ะสองหน่วยกินปันได
สาม
ไปได้หญ้าให้งัวพร้อมได้กล้วยพร้อมไป